รู้แล้วรอด สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะแนะนำหนังสือการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติธรรมชาติ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถกำหนดหรือคาดเดาได้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ แต่เราสามารถเรียนรู้ รู้จักวิธีป้องกันและช่วยเหลือตัวเอง ให้ปลอดภัยจากภัยต่างๆได้ค่ะ หนังสือทั้ง 5 เล่มที่เราเอามาแนะนำกันในคลิปนี้ ก็จะช่วยได้เป็นอย่างมากนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีเรื่องไหนกันบ้าง เล่มที่ 1 วิธีป้องกันและการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติธรรมชาติ เขียนโดยไอรีนเป หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมวิธีการต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วยเหลือให้เราเอาตัวรอดจากภัยพิบัติธรรมชาติได้ ไม่ว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนอง จะป้องกันตัวเองอย่างไร หรือวิธีการป้องกันตัวเองจากฝนตกหนัก จากอุทกภัย จากแผ่นดินไหว การเกิดสึนามิ น้ำป่าและดินถล่ม เกิดอัคคีภัยแก๊สรั่ว พายุทราย พายุหิมะ ในแต่ละเรื่องอยากจะบอกว่าวิธีการเอาตัวรอดต่างๆ การเตรียมความพร้อม เสื้อผ้าอาหาร การหลบภัย ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้ผู้อ่านนำไปปรับใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงค่ะ เล่มที่ 2 รู้แล้วรอด เขียนโดยศิวัฒน์ พงษ์เพียรจันทร์ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ตั้งใจเล่าเรื่องราวผ่านประสบการณ์จริง จากการทำงานด้านภัยพิบัติ เพื่อให้ผู้อ่านได้เห็นภาพแห่งความรุนแรงของภัยพิบัติรอบโลก พร้อมทั้งให้ข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ และความเชื่อ เพื่อไม่ให้ตื่นตระหนก ให้เข้าใจกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ พร้อมกับการเตรียมตัวรับมือที่อาจจะเกิดขึ้นได้ รวมถึงการยกตัวอย่างของผู้รอดชีวิต นวัตกรรมในการรับมือ วิธีการเอาตัวรอด ตลอดจนหลักสูตรการปฐมพยาบาลขั้นต้น ว่าแล้วเราก็มาเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้ เพื่อเรียนรู้ก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติกันนะคะ เพราะคนที่รู้แล้วก็จะรอดค่ะ เล่มที่ 3 คู่มือพร้อมสู้ธรณีพิบัติมหาภัยทำลายไทย เรียบเรียงโดยศรีการ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วย แผ่นดินไหวคืออะไร แหล่งที่มาแหล่งกำเนิด ประเภทของแผ่นดินไหว รอยเลื่อนที่มีพลังอยู่ในประเทศไทย เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กรุงเทพเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยง ทำอย่างไรเมื่อต้องเผชิญกับภัยพิบัตินั้น และสิ่งของที่จะต้องเตรียมในยามเกิดภาวะฉุกเฉิน รวมไปถึงบริการต่างๆเกี่ยวกับแผ่นดินไหว เพราะฉะนั้นแผ่นดินไหวไม่ใช่เรื่องไกลตัวของคนไทยอีกต่อไปค่ะ เล่มที่ 4 เตรียมพร้อมรับมือแผ่นดินไหว เขียนโดยปณิธาน ลักคุณประสิทธิ์ หนังสือเล่มนี้ได้ให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับแผ่นดินไหว โครงสร้างของโลกที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหว ปรากฏการณ์แผ่นดินไหว และสถิติที่น่ารู้ มาตราการวัดขนาดความรุนแรง รวมไปถึงรอยเลื่อนที่มีพลังอยู่ในประเทศไทย และรวบรวมเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่สำคัญต่ออาคารในประเทศและต่างประเทศ รวมไปถึงข้อมูลทางกฎหมายของอาคารที่ประชาชนควรได้รู้ เพื่อเตรียมพร้อมกับการรับมือแผ่นดินไหวค่ะ และเล่มที่ 5 สึนามิและแผ่นดินไหวในประเทศไทย เขียนโดยรุ่งวิทย์สุวรรณอภิชน หนังสือเล่มนี้ผู้เขียนได้ตั้งใจเขียนเพื่อเผยแพร่ข้อมูลและวิธีสังเกต ตลอดจนการทำนายการเกิดสึนามิในทะเลอันดามันอย่างหมดเปลือก การนำทฤษฎีสุมาตราที่สามารถทำนายการเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิในทะเลอันดามันได้อย่างแม่นยำที่สุด บันทึกการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทย และการเตรียมรับมือการเกิดแผ่นดินไหว จะเห็นได้ว่าภัยพิบัติธรรมชาติเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเกิดขึ้นมาได้นะคะ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อให้เราได้เอาตัวรอดได้ค่ะ หนังสือทั้ง 5 เล่มที่เราแนะนำนี้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป เราจะมีหนังสืออะไรดีๆมาแนะนำ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของเรานะคะ